พวกเราที่เลือกตำรวจถูกบังคับกับทางนะแต่เจ้าพอนี่กับเลือดทีเดียวสามคนใครคอยดูว่าถึงตอนนั้นจะเอาเสบียงจากไหนมาสามนางนี้พร้อมเรากับแผ่นกระดาษแค่ดูก็รู้ว่าทำงานอะไรไม่ได้เลยซุนเจียนเตรียมตัวอดตายได้เลยเกิดในกลียุค ได้พบผู้มีพระคุณถือเป็นวาสนาของจิงเฉิงหืม นับว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ <laughs> พวกมักมากกับพูดเรื่องลามกให้ฟังดูดีเดี๋ยวข้าหนีกลับไปมหาการได้ที่จะจัดการเกี่ยวยโสโอหังเกินไปแล้วเห็นที่ต้องสั่งสอนเสียหน่อยไอ้หนุ่มข้าจะมาล้อเสบียงในเดือนหน้าหากเจ้าเอามาให้ไม่ได้ข้าก็จะตัดหัวเจ้าตามกฎหมายเฮ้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 นี่ฉันช่วยดีกว่าหน้าบ้านเราอันเท่านั้นน้องหญิงทั้งหลายกลับบ้านเรากันเถอะ ซุนเจียน เจ้าเลือกทีเดียวสามคนตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะไหวเหรอเจ้ามีเมียสามคน เดือนหนึ่งก็ต้องจ่ายเสบียงร้อยห้าสิบชั่งเจ้าจะจ่ายไหวเหรอ อย่าให้ถึงตอนนั้นแล้วต้องมาเดือดร้อนสกุลโซนของเรานะคือที่สุนห้าวเป็นคนเลวสุดๆตอนหน้านี้ก็เป็นคนแย่งหนังข้ารักษาของเจ้าของร่างเดิมไปทำให้เจ้าของร่างเดิมป่วยตายอย่างทรมานตอนนี้ข้าได้ของร่างนี้แล้วเจ้าสัตว์เดรัจฉานนี่ต้องชดใช้อย่างสาสมข้ากำลังพูดกับเจ้าอยู่นะหูหนวกหรือไงอ๋อ เหรอ เฮ้ยปุ๊ด นี่ เจ้ากล้าผลักข้าเหรอข้าไอเสสวะนี่ซะ โอ้ อืม เฮ้ย ถอยไปซะ ถอยไปซะแม้คนสวยนี่ยังไม่ทันได้แต่งเลยก็เริ่มดูแลแล้วเหรอข้าจะบอกให้นะคนที่เจ้าจะแต่งด้วยนั้นมันเป็นแค่เศษสวะปกติอยู่ต่อหน้าข้ายังไม่กล้าหายใจแรงเลยด้วยซ้ำก็ให้มันลอดวางขามันก็ไม่กล้าปฏิเสธสักคำคงเพราะวันนี้พวกเจ้าสามคนหน้าตางดงามถึงได้กล้าฮึกเหิมขึ้นมา เสสวะ มานี่มาคุกเข่าลง หรือผู้ที่หลังสุดดูจะเป็นคนไม่เอาไหนจริงๆ จะมาเป็นสามีข้าได้ยังไง โอ้ยอย่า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 น้องหญิง ฟังเถอะ มาช่วยข้าตรงนี้มานะเมื่อครู่ท่านเจ้าหน้าที่ก็พูดแล้วการมีทายาทให้มหาอำพรเป็นพระราชโองการของฝ่าบาทอ๋อเจ้าคิดจะขัดเหรอข้าใต้เท้าใต้เท้าแต่การอะไรข้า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 นี่เจ้าเฮ้ย วันเฮ้ยตายเหรอเออขัดพระราชโองการโทษคือตายอ๋อข้าน้อยไม่กล้าเปิดข้าน้อยแค่ล้อเล่นกับเขาเท่านั้นเองขอรับ